สวัสดีค่ะชาวลัคนามังกรนะคะ เรามาถึงลัคนามังกรแล้ว อันนี้เราฝ้ายจะพูดถึงเกี่ยวกับครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมของชาวลัคนามังกรนะคะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเร็วนะ แต่เกิดจากความนิ่งที่มันแม่นยำนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องกลับมาจัดการกับโครงสร้างในชีวิตใหม่นะคะคือเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนกำลังอยู่ในเรือนของการเงิน รวมถึงพลังของดาวอังคารและการเล็งของพฤหัสเนี่ยมันส่งผลให้เกิดแรงผลักดันค่อนข้างสูง แต่ในขณะเดียวกันคุณก็แบกรับความเครียดและความกดดันจากทางจิตใจมาด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้มันกลายเป็นว่าคุณเนี่ยมันจะต้องตั้งเสาเข็มใหม่ในชีวิต บางสิ่งบางอย่างที่เคยมั่นใจนะคะกลับกลายเป็นสิ่งที่คุณอยาก วางใหม่ อยากมาวางแผนใหม่ อยากอะไรใหม่ บางเรื่องที่เคยเงียบกลับแสดงพลังภายในที่ทำให้คุณต้องหันมาใส่ใจนะคะ ลัคนามังกรตอนนี้มันอาจดูเข้มแข็งแต่ลึกๆแล้วอ่ะ คือคนที่ต้องการความมั่นคงอย่างแท้จริงนะคะ ช่วงนี้จึงต้องเรียนรู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มันคือใจที่อยู่กับตัวเองอย่างมั่นคงต่างหากเนาะ เรามาดูกันนะคะ ช่วงนี้ของคุณเนี่ยมันเป็นเหมือนเดินบนสะพานไม้แคร่จะถึงปลายทางได้ก็ต้องใช้สมาธิทุกย่างก้าวนะคะ เรามาดูการงานของคุณ คนสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์ใหม่งานที่เป็นความท้าทาย หรือภาระที่คนอื่นเนี่ยไม่กล้ารับนะคะ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณนะ แต่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้มันมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะ เรื่องการปะทะกับเพื่อนร่วมงาน หรือทำงานคนละสไตล์ หรือความเครียดจากการจัดลำดับความสำคัญไม่ถูกต้องเนาะ สิ่งที่จะเสริมได้นะคะ ให้ใช้หลัก 80-20 ก็คือการจัดงานนะคะ 80% นะคะ แล้วก็โฟกัสที่ผลลัพธ์สูงสุด 20% ให้คุณวางแผนล่วงหน้า 3 วันเสมอ และจะลดความรู้สึกที่มันต้องเร่งรีบแบบกระทันหันลงได้นะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะ ที่ทำงานธุรกิจ ส่วนตัวงานอิสระนะคะ เหมาะกับช่วงนี้มันเหมาะกับการสร้างระบบหลังบ้านใหม่นะคะ การวางแผนทีมงานใหม่ การจัดบัญชีอะไรใหม่ๆ ให้เพื่อนๆไปลองวางแผนกันใหม่นะ ส่วน ลูกค้าเก่าเนี่ยจะมีบทบาท มากกว่าเดิมนะคะแนะนำให้ดูแลลูกค้าฐานเดิมให้มันเหนียวแน่นนะ สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เล่าเรื่องการพัฒนาเล่าเรื่องบทเรียนที่คุณเคยผ่านมาจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของคุณเนาะด้านการเงินนะคะช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยเข้ามาไม่มากนักแต่มีเสถียรภาพมาจากแหล่งงาน จากแหล่งเดิมๆก็คือรายได้ เงินเดือนนั่นแหละ แล้วก็ลูกค้าเดิมของคุณนะคะมีรายจ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์การทำงานเช่นการซ่อมแซมการบำรุงสุขภาพหรือการดูแลสุขภาพนั่นเองนะสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะก็คือการซื้อของเพราะรู้สึกว่าฉันต้องมีเพื่อจะมั่นใจโดยไม่ได้คิดให้ลึกมากกว่านี้ว่ามันจำเป็นจริงไหมนะคะหรือว่าถูกกดดันให้จ่ายหรือช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ยังไม่พร้อมอันนี้ให้ระวังนะดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องตั้งบัตเจตแบบมีขอบเขตเช่นใช้ไม่เกินกี่บาทเท่านี้เท่านี้ต่อวันนะคะให้คุณเนี่ยวางแผนการเงินให้ดียิ่งขึ้นคุณสามารถสวดคาถาเงินล้านนะคะได้ในทุกวันพฤหัสนะคะพร้อมเขียนข้อความว่าความมั่นคงอยู่ที่ใจที่มีวินัยคุณมีวินัยในการใช้เงินนะและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ส่วนความรักนะความรักของคุณเนี่ยมีเกณฑ์พบคนที่ดูจริงจังนะคะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเช่นเป็นคนที่ชอบวางแผนในชีวิตเป็นนักบัญชีคนในองค์กรของคุณเองนะคะ คนที่เข้ามาจะทดสอบว่าคุณพร้อมสร้างชีวิตระยะยาวไหมไม่ใช่รักแบบสนุกชั่วคราวนะคะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่นะคะความรักเนี่ยมันเหมือน เป็นจุดทบทวนที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหรือการจัดสมดุลกันใหม่นะคะระวังเรื่องการพูดการตัดสินใจหรือการเปรียบเทียบกันในเรื่องการงานการเงินซึ่งจะทำให้มันห่างเหินกันมากยิ่งขึ้นเนาะให้ดังนั้นก็ให้ระวังถ้าคุณยังอยากมีความสัมพันธ์ดีๆต่อไปให้เติมความหวานให้รู้สึกขอบคุณกันมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนสุขภาพให้คุณระวังสุขภาพเรื่องอาการปวดหลังกระดูกข้อเข่าจากการที่คุณนั่งทำงานที่หนักเกินไปนานเกินไปนอนหลับ ไม่เพียงพอเพราะคิดมากคิดเยอะจิตใจฟุ้งซ่านจากความกดดันต่างๆนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกยืดร่างกายนะคะแล้วก็เดินสมาธิ10นาทีต่อวันเนาะดื่มน้ำสมุนไพรเช่นน้ำกระเจี๊ยบหรือน้ำใบบัวบกจะช่วยลดความร้อนในร่างกายได้นะคะและลดเรื่องอารมณ์ของคุณได้เนาะ ส่วนสีเสื้อนะคะ สีเสื้อมงคลที่คุณควรจะใส่ในช่วงนี้จะเป็นสีเทาอ่อนน้ำเงินขาวนะคะ จะเสริมความนิ่ง ความสุขุม ลดแรงปะทะทางด้านอารมณ์ ส่วนสีที่ไม่ควรใส่เป็นสีแดงเข้มหรือเหลืองสดนะคะ เพราะว่าสีเหล่านี้จะไปกระตุ้นความอยากเอาชนะ อารมณ์พุ่งไว ทำอะไรก็ขัดแย้งได้ง่ายนะคะส่วนวันดีนะคะ วันดีคือวันที่ 19 นะคะ เหมาะกับการเสนองาน การสมัครงาน วันที่ 30 เนี่ย เหมาะกับการสนับสนุนงานที่ใช้ความคิดที่ลึกซึ้ง วันที่ควรระวังจะเป็นวันที่ 26 นะคะ มันจะเป็นทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกใจหดหู่หม่นหมองได้ง่าย เหมาะกับการลุยงานคนเดียวมากกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเนาะ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย สวดชินบัญชรในวันนั้นนะคะ แล้วจะดี ส่วนเทพบูชาองค์ไหนในช่วงนี้ แนะนำให้บูชาพระศิวะนะคะ แล้วก็พระแม่ธรณีเนาะ เรามาดูกันว่าบทสวดบทไหนที่จะ เหมาะกับเพื่อนๆช่วงนี้ในการสวดนะ ที่ให้เพื่อนๆผ่านพ้นในอุปสรรคไปได้นะคะ เรามาดูกัน พระโพธิสัตว์นะคะ ให้เพื่อนๆสวด เพื่อนๆสามารถแคปไปได้เลยนะ แล้วก็ไปท่องสวดเอาเนาะ แล้วก็หรือว่าเพื่อนๆจะสวดอิติปิโสร้อยจบ แล้วก็ชินบัญชรก็ได้นะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆรู้สึกมีจิตที่สงบ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยได้นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากฝ้ายนะ ก็คือบางครั้งเนี่ยคุณวิ่งหาเงินวิ่งหาความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคุณเชื่อว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความมั่นคง แต่แท้จริงแล้วความมั่นคงที่ยั่งยืนที่สุดก็คือใจที่สงบและรู้ว่าต่อให้โลกเนี่ยไม่แน่นอนฉันก็ไม่สั่นไหว ดังนั้นเนี่ยลัคนามังกรเนี่ยคือคุณเป็นผู้ที่ สร้างรากฐานเอาไว้อยู่แล้วทุกก้าวที่คุณเดินเนี่ยช้า มันคือการวางรากฐานที่มั่นคง อย่าท้อแท้ แม้จะไม่ได้มีเสียงปรบมือให้คุณนะคะ เพราะชีวิตที่มั่นคงที่สุดก็อย่างที่บอกเนาะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเสียงดัง มันไม่จำเป็นที่จะต้องประกาศก้องให้ใครรู้ แค่ตัวเรารู้ แล้วก็ให้เราไม่สั่นไหว ต่อความ ที่โลกที่สิ่งรุมเร้ามันเข้ามานะคะ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผู้มีวินัยเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งทุกข์นะคะ เมื่อคุณฝึกใจไม่ให้หวั่นไหวเอ็นเอียงง่ายแล้วไม่หลุดจากเป้าหมายเนี่ย นั่นแหละคือการใช้ธรรมะเนี่ย ธรรมะดำเนินชีวิตเนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จ อย่ากลัววันที่ดูเหมือนไม่มีอะไร เพราะมันอาจเป็นวันที่คุณกำลังสร้างทุกอย่างอย่างเงียบๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนา มังกรด้วยนะคะว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้จะชอบนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ